กูต้องล้างบาปไปเนี่ย
ลืมกด ลืมกดอัดไอ้สัตว์
ไม่มีลองแอมโมนี่ฮะภาค
ไม่เก็บไม่ใช้ใช้ลูกซอง
กูลืมกดอัดไอ้สัตว์เลย หายเลย
ข้างหน้ามีรถไหม
มีสองคันเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยใครเก็บกระสุนเกลี้ยงเลย
เอ๋
แม่งไล่เอแบบบางครั้งเงี้ยไม่ดับไฟด้วยนะกูเห็นเลย
โหดอะไรขนาดนั้น
โอ้โหแล้ว
คนไฟลุกงี้
ปะลุยต่อ
ระวังมันหนีระวังมันหนีไล่เลย
ระวังมันจะเทใส่กูอะกูอยู่คนเดียว
เออมันใช่มันอยู่คนเดียว
เฮ้ย
อยู่ตรงกลางบ้านอยู่ตรงกลางบ้าน
สัตว์ อยู่ตรงหน้าต่างไอ้เหี้ยชั้นสอง
อยู่ตรงกลางบ้านแล้วลงมาข้างล่างแล้ว
เอ้ยปลาพึ่งไปแล้ว พึ่งน้อยกลอยใจ ใครตีพึ่งวะ
อยู่ตรงนี้ เนี่ย ตรง flare เลย
ใครปาระเบิด
ตรง flare ชั้นหนึ่ง
มันปาระเบิดอ่ะ
ตีปลา
โดนแล้ว
โดน
เรียบร้อยเหลือ
ไอ้เหี้ย
ตาย
ชั้นสอง
ระเบิดโดนหัวมันไอ้สัตว์ดังปึกเลยกัน
หนึ่ง
ก็เจ๋งสัตว์
ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
นี่สอง
ลงมาแล้วมาลงมาแล้วลงมาชุบเพื่อน ชุบไม่ได้ละสิจ้าพ่อหนุ่ม
ระวังนะ ออกขวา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 
โอ้ยปลาพึ่งปลาพึ่ง
ตาย
ได้
เยี่ยม
ระเบิดใคร
ไอปลาระเบิดไอเอ๋
<laughs>
โดนกู
เอ้กูโดนเพ่งอยู่ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยรวยเหรอยัดแม่ซื้อตัวใหม่สัตว์ควาย
ทำไมไปเอะหัวแดงๆ
ตัวใหม่เนี่ย
ตัวใหม่
อะไรเนี่ย
เห็น
เรียบร้อย
หัวแดงแหละ เออกูเห็นหัวมันแดง
เชี่ยกูปาระเบิดอะโดนหัวมันด้วยดังตึกก็ระเบิดเลยสัส
ยิงไม่โดนไอ้สัตว์ปากระวังมันดัน เออนั่นแหละไอ้เหี้ยก็จะโดนไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยโดนอยู่นั่นแหละยิงเป็นแม็กเลยเหี้ยจบ ไปข้างล่างต่อไป ไม่เหลือคนเดียวเนี่ยมันเอาลูกซองยัด
กระสุนลูกซองไม่มีเหรอวะมันเอาอัปเปอร์คัตยิงกูเนี่ยไอ้เหี้ย
ลูกซองหมดแล้วเหรอ มันยิงจะหมดเลยเหรอไอ้เหี้ย
โอ้มีทั้งสี่นัดไอ้เหี้ยมันมีทั้งสี่นัดอยู่ในปืน
ไอ้เหี้ย อ๋อโอเค เก็บไหมไม่เก็บก็ไอ้เหี้ยนี่ไฟไหม้มันใช้ spark ติดไฟ
สัตว์ได้เสียงหน้าไม้บิน กูฆ่าไอ้เหี้ยอ้วนก่อนกูรำคาญ
นู่น
ยิงไกลเองวะ
เข้าหัว
เดี๋ยวกี่คน
เหลือคนเดียว เหลือคนเดียวหลังไอ้เนี้ยหลังไอ้เนี้ย คนเดียวกูไม่รู้ในโคป่ะ หนีลงไกล ต่อยซอมบี้ อยู่ข้างบน อยู่ตรงไฟแหละแต่ว่ามีอะไรบางอยู่ไม่รู้อะต้องใช้ระเบิดอะ กูว่าน่าจะเป็นหิน หลบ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  หลบ
อุ้ยอุ้ยเหี้ย สัตว์
<laughs> ว่าเปล่าไอ้เหี้ยติด
ไอ้ควายโง
ไปเอ้ย่โง่ไอ้เหี้ย
โอ้ยแฟนนิ่งกูรัวเลยเหี้ยไอ้เลเวลลิ่งเกือบตาย
มันมีกี่นัดมันเลยไม่ได้มึงไอ้สัตว์เย็ดแม่มีเป็นตับเลยสัตว์
สิบกว่านัดอะ
มีเป็นตับเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้สัตว์เอ้ยโรคจิตพวกมึงไอ้เหี้ยติดไฟก็ไม่หนีไอ้เหี้ยกูยิงให้มึงหนี ไอ้ที่นั่งชุบเพื่อนอยู่ยิงหัวไปเองเลยสัตว์ อย่าไปชุบไอ้เหี้ยนี่อยู่นะ ติดไฟ
มันตายแล้วไม่ใช่ของบนน่ะ
ไม่ตายไม่ตายนี่ติดไฟอยู่นี่ติดไฟอยู่นี่ มันพี่แตง
ไอ้เหี้ย
มันพี่แตงมัน
เอ๊ะ ถอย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 
ไม่มีใครไม่มีคนแล้วเคลียร์เคลียร์ไม่มีใครละเคลียร์ สรุปมันตายใช่ไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ตาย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 
แล้วทำไมปิดประตูไม่ได้วะ
ประตูพังแล้วมั้ง
เว้ย วางกับดักปิดไว้แล้วกัน เอ้าไม่พัง
อ๋อปิด
ยังไง
<laughs> อะไรของมึง
เออกูลงไปเอาบอสก่อนเหี้ย เลือดกูหายไปหลอดหนึ่งเลยจะโดนไฟเอกันไว้ด้วยนะ
เฮีย ได้ เฮียอย่างลาเลยว่าชอบมีแทงมึงไหม
เลือดมันไม่แทงสักทีเหี้ย
มันแทงไม่โดนมั้ง จะเปิดประตูหน้ากันแล้ว
เออเออ
จะตายได้ว่า มันมีการพิษนี้อ่ะ
โดนหลอกแล้วไอ้สัตว์
ไม่โดนไอ้สัตว์เอ้ยเฉียวนิดเดียวถ้าโดนล้มเลยเนี่ยเลือดมันไม่เต็ม
วิ่งไปไกลอย่างว่าไอ้สัตว์
วิ่งไปบ้านหลังนู้นไปต้นไม้แล้วไปดูนะ เลือดไม่เต็มโดนซอมบี้ไล่อยู่ ยิงใครไม่โดนเลยนะถามจริง ล้มหนึ่งภาค อยู่ตรงต้นไม้ตรงต้นไม้ ล้มสองจบ
อ้าวกูยิงโดนตายเหรอวะ
ยิงโดนตาย
เหี้ย lucky shot อีกแล้ว
นะคงมาตายกับดัก
เดี๋ยวกูถอนกับดักไอ้นี่ของกูก่อน ผิดอ๋อไม่โอเคโดนได้เลยตรงนี้โดนได้
ถอนพี่ต่อ อ้าวมันโดนใช่ไหม ยิงกูเลยป่ะ เบาเบา อีกนัดนึง ตายละ เดินก็แบบไปเหยียบอีก แต่มันมีการพิษอ่ะเมื่อกี้มันตายจริงเมื่อกี้
ไม่มีพิษตรงนี้ไม่มีพิษ
อ๋อไม่มีพิษเนี่ย
อันนี้ มีแต่หนามเดียว
มีหนามไอ้นั่นใช่ไหม
ใช่
มีหนามไปทีมแรกเนี่ย เนินตรงเนี้ยเนิน270เนี่ยเนินที่ใกล้บ้านที่สุด
ตัด
โดนเหรอ
ท่อไม้โดนตัวเอง
นะ
ยิงไม่พ้นยิงไม่พ้นโดนตัวเอง ดีนะเอาไปกันระเบิดมา
หนึ่งนัด ไฟไหม้ป่ะแถวไฟไหม้อะ
ไม่เห็นละอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วแล้วมันอยู่เนินนี้
เอาเหี้ยกับดักใครวะเนี่ย
กับดักเอ๋ มีพิษป่ะเฮ้ย
เอ๋เหี้ย
ไอ้ตัด
อะไรวะ
กับดักกูแต่กูบอกในบ้านแต่ข้างนอกของไอ้เอ๋เหี้ย
โอ้กูตายหมดละ
เอ้า มึงไม่บอกว่ามึงวางกับ
มาแล้วมันชิดแล้วพี่
คิดเล่าอยู่ตรงหัวเรือเลือดไม่เต็มเลือดไม่เต็มเลือดมีแค่100
โอเค
เดียว ใครนั่งอยู่ข้างล่างอ่ะ เก็บมันมีการพิษแชมป์มันมีการพิษมันมีการพิษการพิษสองคนเลยที่ดูจอพวกมันอยู่ วิ่งไล่แชมป์
เรียบร้อย
อยู่ตรงศพแชมป์ไฟไหม้อยู่
ตายครับ
ตรงศพแชมป์เลยเลี้ยวซ้ายเจอเลย
อยู่ข้างล่าง ลูกซองนะ
ข้างล่างข้างล่าง มันจะมีแทง
อีกคนหนึ่ง
ตายหมดแล้ว
ตายแล้วเหรอ
ตายหมดแล้ว
อ๋อเออไอเลนเน็กผมเอาหน้าไม้ยิงนี่หว่า
ใช่หน้ามายิงมันมีการพิษสองคนเลย
ระวังพิษระวังระวังไอ้นี่เอา
กับดัก
มึงเอาลูกซองกูไปทำไมปะ
<laughs>
ระวังกับดักนะพี่ข้างในผม
ไม่มีใครเหลือแล้ว
ไม่พี่กดอีเห็นกับดักอยู่แล้วไง
โดนกับดักเป็นภาคตาย
อืม
ไอ้เพื่อนมากโดนกับดักตาย
มึงอะโดนกับดักกูเอ
ไม่ไอ้ภาคอะ
กูไอเอโดนกับดักไอ้กูแต่กูโดนกับดักมึง
เออ แล้วก็ดักไอ้ภาคอะคือกูอยู่บนโต๊ะใช่ไหมกูเลี้ยวซ้ายปุ๊บกูโดนเลยเว้ย
ไอ้เหี้ย มึงก็ตีเดียวกันไหมเหรอไม่เห็นกับดักกันไหม
ไม่เห็น
มีคนตายหายอยู่นี่
ไหน
เจเลสเน็กเนี่ยโดนทุกอย่างเลยทั้งพิษทั้งอะไรเนี่ย
มันมีการพิษมันฉีดการพิษมาสองคนเลยแต่เรื่องมันมีแค่100 เดียว เรื่องมันเหลือ100 เดียวที่ดูจอมันอยู่ตอนมันวิ่งเข้าไป
มันน่าจะเล่นลูกซองไม่เป็นอ่ะแม่งยิงเหงียนน่ะ
อย่าง ไม่ก็ปืนไล่แชมป์เลย
ได้
ไป
สู้ไม่ได้เลยจริงไอ้เหี้ยนะ
ไปไม่หรอกเจอกันข้างนอก
เขาบอกกันพิษผมทำอะไรไม่ได้เลย
ติดไฟ เห็นไฟแสงสว่างไหมแชมป์
ใช่ใช่เห็นอยู่อยู่ตรงไหนเนี่ย
เห็นป่ะเห็นแสงสว่างป่ะ
กูเคลียร์ไหมกูจะลง
เคลียร์ เอ้ยไม่ แถวแสงอ่ะเออแถวแสงโดนไหมแชมป์
ไม่โดนไม่โดนแต่มันยิงใส่ผมละ
เอลงมาเลยก็ได้ เอกูอยู่ชั้นสองแล้วนะกับเอ
ใช่มันอยู่ในห้องอ่ะที่มี flare ห้องทิศ W อ่ะ
โอเคเดี๋ยวกูปาระเบิดกันเดี๋ยวกูปากัน
อันนี้ยิงไล่อันนี้ยิงไล่
ตาย
อ้าว
อีกคนเหลือคนเหลือคน อยู่บันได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 ในบ้านบันไดในบ้าน บันไดฝั่ง W ที่ลงมาหน้าพี่อ่ะ
ปาระเบิดกันไป
อย่าแทงกูมันจะวิ่งมาแทงกู
เปิด
มันจะวิ่งมาแทงกูตายแต่
เว้ย
เขาตายยัง
กูตายอ่ะมันติดไฟอยู่ข้างล่างอ่ะ
ตายแล้วมันเยอะ เนี่ย
ใครติดกับดักใคร
ไอเอ๋
เอื้อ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 
มันตายยัง
เออ
ตายแล้ว
จะตายแล้วใช่ไหม
มันเจอผู้ชายใช่ไหม เออใช่ผมเอาน้ำไม้ยิงหัว
ใช่มันโจผู้ชายตัวฟรี
เออเอาน้ำไม้ยิงหัวมัน
มันตายยัง
ตายแล้ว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 ชุบได้
ไปตายแล้วตายแล้ว
โอเคกูทุบไง
มัน ชุบเลย เฮ้ยยิงกูทำไม
เอ้าไอ้เหี้ยแล้ววิ่งมาทาง NW กูนึกว่ามึงเข้ามา
ไม่มันอยู่ใต้ตีนมึงมันอยู่ใต้ตีนมึง เออมันอยู่ใต้ตีนมัน
โอเค
ไม่ใช่ไม่เหี้ยกูเต
อยู่ใต้ตีน แต่อยู่นอกบ้านอยู่
เฮ้ย
อยู่นอกบ้านอยู่ยิงกูทำไม
นอกบ้านนะ
โอเคจบ
ไม่โดน
โดน
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไม่เอยิงตายตอนนี้
กูฆ่าไปแล้ว
ตายยัง
ตายแล้ว
ตายแล้ว
แต่ที่ให้ฉีกกู ขนาดวิ่งขึ้นมา
ไอสัตว์กูบอก NW ปุ๊บกูหันไปยิงเลยไอ้เหี้ย
อย่าพิวว่ากู เสียงอะไรระเบิด
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ทำไมลูกระเบิดยิงมีเทไม่ตายมาฉัน
ระเบิดปลอมไหมระเบิดก๊อกแก๊กไอ้นั่น
ไอ้สัตว์ระเบิดก๊อกแก๊กไอ้เหี้ย